เสร็จเรียบร้อยครับหลิ่วตัน เสียงกลางครับ เอาจนได้ครับจะเป็นหนึ่ง วิ่งครับ ดีใจครับ เก็บยาวครับตัวนี้ จะหลุดเด้อ พเนียดค้อนบนครับ ว่าแล้วมันต้องผ่านตัวเข่าสองรอบ รอบสามมันยังครับ เรียบร้อยครับหลิ่วตัน เสียงกลางครับ เอาเดี๋ยวลงไม่เบิ้งครับ เจอค้อนพิฆาต เรียบร้อยครับ หาวหาว หลิ่วตันครับเสียงกลางครับ เอาจนได้ครับ มือวันที่สอง ก็จะหลุด โอ้ หลิ่วตันครับตัวนี้บ่รู้ว่าตันจริงบ่ แต่ก็เจ็บแล้วครับขันย้นบ่หลุดกุก ตามวันที่สองครับได้ครับ เอาเจ้าเป็นหนึ่งมาตามครับวันนี้หมานแล้วครับกับพเนียดค้อนกลางค้อนบนครับ จะเป็นหนึ่งทำได้ครับ โอ้ดีใจแฮงครับ ตัวไม้ครับ หลิ่วตันนะครับตัวนี้ นกริ้วเหรอครับ ดีใจสุดๆย้อนแสงนิดหน่อย เออ เดี๋ยวก็เลี้ยงครับ ตัวนี้ ใจยาวเลย ฝากติดตามนะครับ แม็กนกเขาใหญ่ กับเจ้าเป็นหนึ่งครับ นกต่อตัวหลักครับ มือหนึ่ง ในสุ่มครับ เอาลูกเอา เอาเร็ว เขาระแวงครับเขาสองสามรอบเมื่อวานหนึ่งก็ได้ เบิดมือบ่เหยียบ วันนี้เขาสามรอบครับรอบที่สามเรียบร้อยครับ สอตาพระท่านมี ครับ ลอยคอ ใส่ได้ครับ ขันเสียงหลักๆแต่ว่าเรียกเสียงห้องนี่ครับ กลาง กลางลงครับ ฝากติดตามครับแม็กนกเขาใหญ่ ตัวหมายครับหลิ่วตัน สวัสดีครับ